คลังเผย กลุ่มทบทวนสิทธิ์เตรียมรับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mommy Boombim นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ หลายๆคนนะคะที่ลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันที่ยังไม่ได้รับสิทธิ์นะคะ ต่างก็เป็นกังวลใจใช่ไหมคะว่าตัวเองเนี่ยจะได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท หรือเดือนละ ห้าพัน บาท หรือเปล่านะคะ เพราะว่าโครงการนี้ก็ใกล้จะปิดแล้วนะคะ แต่สถานะของตัวเองยังคงเดิมไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ ล่าสุดนะคะ ข่าวจากกระทรวงการคลังนะคะ ก็มีการเผยนะคะว่าพวกที่เอ่อเป็นกลุ่มทบทวนสิทธิ์เนี่ยทางกระทรวงการคลังนะคะ จะพยายามนะคะ ตรวจสอบให้เสร็จสิ้นภายใน สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้นะคะ หากผ่านเกณฑ์นะคะ ก็รับทันที หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ รวบยอด สอง เดือน คือเดือนเมษาถึงเดือนพฤษภาคมนะคะ แล้วก็รอบสุดท้ายอีก ห้าพัน บาท ในเดือนมิถุนายนนะคะ เมื่อวันที่ เจ็ด พฤษภาคมนะคะ สำนักข่าว Workpoint News นะคะ ก็ได้รายงานนะคะว่านายธนากรวังบุญคงชนะนะคะ เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง กล่าวถึงความคืบหน้าการจ่ายเงิน ห้าพัน บาทนะคะว่าขณะนี้นะคะมีผู้ผ่านเกณฑ์ได้รับสิทธิ์นะคะ ห้าพัน บาทจำนวน สิบสองจุดแปด ล้านคนแล้วนะคะ มีการจ่ายเงินเยียวยาให้กับพี่น้องประชาชนไปแล้ว สิบเอ็ด ล้านคน และจะจ่ายให้ครบ สิบสองจุดแปด ล้านคนในสัปดาห์หน้านะคะ ทั้งนี้นะคะในส่วนของการทบทวนสิทธิ์นะคะ ขณะนี้นะคะพี่น้องประชาชนยื่นทบทวนสิทธิ์มาแล้วกว่า ห้า ล้านคนนะคะ แม่บุ๋มก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะ ตอนนี้ก็สถานะสีเขียวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สถานะสีเขียวมาสี่ ตั้งแต่ สี่ พฤษภาคมนะคะ ก็ยังไม่มีการโอนเงินใดๆทั้งสิ้นนะคะ แต่บางคนนะคะก็ได้รับเงินกันเรียบร้อยแล้วนะคะแม่บุ๋มก็รอต่อไปนะคะ ทั้งนี้นะคะกระทรวงการคลังนะคะ จะเปิดให้มีการยื่นทบทวนสิทธิ์จนถึง วันที่ สิบ พฤษภาคมนี้นะคะ ส่วนกระบวนการในการตรวจสอบทบทวนสิทธิ์นะคะ ก็จะพยายามให้จบในวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้นะคะ ส่วนการเปิดรับร้องทุกข์ ห้าพัน บาทนั้นนะคะ กระทรวงการคลังก็ใช้สถานที่เดิมนะคะ ก็คือกรมประชาสัมพันธ์นะคะ ซึ่งพี่น้องประชาชนนะคะที่มา ต่างเป็นผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนจากโควิดนะคะ จึงอยากจะขอร้องบางคนที่เคลื่อนไหวทางการเมืองนะคะ หรือสร้างความวุ่นวายก็ขอให้หยุดพฤติกรรมดังกล่าวนะคะ เพราะว่าเจ้าหน้าที่กระทรวงการคลังต้องทำงานแข่งกับเวลาเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่มาร้องทุกข์นะคะ อย่างไรก็ตามยืนยันว่าหากพี่น้องประชาชนผ่านเกณฑ์จะได้รับเงินอย่างแน่นอนนะคะ นอกจากนี้นะคะ ชาวบ้านนะคะยังฝากขอบคุณพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและ รัฐมนตรีว่า การกระทรวงกลาโหมนะคะและนายอุตตมะสาวนายนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะคะที่ช่วยเหลือประชาชนด้วยการจ่ายเงิน ห้าพัน บาทระยะเวลาสามเดือนด้วยนะคะทั้งนี้นะคะหากได้รับรับเงินเยียวยานะคะจะพบข้อความท่านได้รับสิทธิมาตรการ ห้าพัน บาทนะคะกระทรวงการคลังจะดำเนินการโอนให้ท่านโดยเร็วที่สุดนะคะสำหรับวิธีตรวจสอบสถานะก็ง่ายๆเลยนะคะว่าได้รับเงินมาตรการ ห้าพัน บาทหรือไม่เพียงทำตาม สาม ขั้นตอนนะคะเดี๋ยวไอ้บุญจะแนะนำให้นะคะหนึ่งเลยนะคะก็เราต้องเข้าไปที่เว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม นะคะสองก็กดเลือกเมนูตรวจสอบสถานะค่ะสองนะคะก็เลือกตรวจสอบสถานะแถบสีเทานะคะสามก็คือกรอกข้อมูลส่วนตัวนะคะอาทิอาทิเช่นหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะคะหมายเลขโทรศัพท์และวันเดือนปีเกิดนะคะก็ต้องกรอกให้ตรงนะคะกับรอบแรกที่เราลงทะเบียนนะคะถ้ากรอกไม่ตรงมันก็จะขึ้นว่าไม่พบข้อมูลการลงทะเบียนหรือข้อมูลลงทะเบียนไม่ถูกต้องนะคะอย่างไรก็ตามนะคะกระทรวงการคลังก็ได้ปิดรับยื่นทบทวนสิทธิ์ในวันอาทิตย์ที่สิบพฤษภาคมหกสามนี้นะคะเวลาเที่ยงคืนนะคะหมูก็ขอขอบคุณข่าวจาก Workpoint News นะคะได้มีการมาแบ่งปันนะคะแม่บุ๋มก็เอามาบอกเล่าต่อให้กับทุกคนได้ทราบนะคะเผื่อบางคนก็ยังไม่ทราบนะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะคะเพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนท่านอื่นนะคะที่ยังไม่ทราบได้รับทราบในข่าวตรงนี้ด้วยนะคะว่าเขาจะปิดการลงทะเบียนทบทวนสิทธิ์ในวันที่สิบพฤษภาคมนี้นะคะแล้วก็จะลงพื้นที่ตรวจสอบนะคะแล้วก็ปิดจ็อบภายใน สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้นะคะค่ะสำหรับใครที่ยังไม่เคยกดติดตามนะคะแม่บุ๋มก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่มแบ่งปันข้อมูลข่าวสารบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเราไม่ทิ้งกันนะคะก็สามารถกดลิงก์ด้านล่างใต้คลิปนะคะตรงคอมเมนต์แรกนะคะแม่บุ๋มจะปักหมุดไว้ให้นะคะเพื่อเป็นการแบ่งปันความรู้ข่าวสารเกี่ยวกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเงินอุดหนุนเด็กนะคะเราไม่ทิ้งกันแล้วก็เงินผู้สูงอายุเบี้ยคนพิการต่างๆนะคะสวัสดิการจากทางรัฐบาลนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่บุ๋มก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะสวัสดีค่ะ